สวัสดีครับ วันนี้มานะครับพูดถึง Takamine นะครับ FP450 SMSB นะครับผมไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับ เขาส่งมาให้เล่นแล้วก็เล่นนะครับแต่ตัวนี้ก็ โดยรวมๆแล้วสวยดีนะครับ สีสันสวยงาม นะครับ Takamine ตุ๊ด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 นี่นะครับ ด้านหลังก็ทำสี sunburn สวยดีนะครับ ตัวเข้ามือเหมาะกับคนไทยนะครับ ว่ามันตัวไม่ใหญ่มาก นะครับทัชชิ่งก็เป็นไปตามที่คนขายเขาส่งมานะครับจะเล่นก็ต้องไปตั้งกันอีกที เสียงดีนะครับ ผมจะชอบกีตาร์นะครับเล่นตัวไหนก็ชอบหมดนะครับแต่ว่าเสียงเขาก็ดีตามบุคลิกนะครับลักษณะของไม้ข้างไม้หลัง ที่เป็นเมเปิลนะครับตัวนี้น่าจะเป็นลามิเนตนะครับเป็นไม้อัดแต่ว่า เขาก็ Takamine เขาก็รักษาคุณภาพเขาไว้ อยู่แล้วนะครับตอนนี้มันเป็นกีตาร์มือสองนะครับก็จะมีเห็นรอยความแห้ง มาสะท้อนมันก็จะมีหยักๆของไม้หน้าให้เราเห็นนะครับเนี่ย นะครับ ก็มันแห้งพอสมควรว่าเป็นกีตาร์มือสองแต่ก็ ไม่ได้เก่าแบบโบราณมาก เสียงที่ผมอัดก็จะเป็นเสียงที่อัดจากไมค์นะครับแต่ในตอนแรกเมื่อกี้นะครับอัดจากไมค์แล้วก็ อัด จากปิกอัพด้วยนะครับเพราะว่าเสียบ ปิกอัพเขาก็เป็นของ Takamine นะครับส่วนใหญ่ถ้า ผมเสียบผมก็จะปรับแฟลตหมดเลยนะครับ volume เที่ยง นะครับตัวนี้ แทบจะไม่มีความ hum เดี๋ยวผมปิด ไมค์ เร่งเกณฑ์สุดแล้วมันถึงจะดังขึ้นมานะครับนี่เมื่อกี้คือ volume 9นะครับแล้วก็ gain เกือบสุดเลยนะครับ แต่ตอนผมเล่นปกติผม ปรับบ่ายโมงเดี๋ยวค่อยกลับมาดูเรื่องของนี้กันเดี๋ยว check sound ใหม่ให้ดูนะครับ ผมจะปิด pick up preamp ก่อนครับ นะครับเสียงจากไมค์ลองเสียงตีคอร์ดนะครับ strum โอ้ขอโทษครับต้องถอยหน่อย ขออนุญาตลดไมค์นิดนึงครับอาจจะพีค ผมเพิ่งได้มานะครับเพิ่งขึ้นสายเลยนะครับเนี่ย โทษทีนะครับ เพิ่งขึ้นสาย นะครับเดี๋ยวผม จะปิดไมค์แล้วก็จะเล่นเฉพาะเสียงพิกอัพของเขาอย่างเดียวนะครับ พิกอัพนี่ก็น่าจะเป็นมาจากเปโซ นะครับ ไปปรับแหลมทุ้มเพิ่มเอาเองนะครับส่วนใหญ่เนี่ยแต่ตัวนี้เสียงออกโทนนุ่มนะครับเพราะจากที่ผมเคยเล่นมาหลายตัวแล้วก็ พิกอัพ Takamine ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่อง hum นะครับถ้าเทียบจากตัวอื่นนะครับ ผมลองเพิ่มเสียงแหลมนะ ปรับแฟลตเหมือนเดิมนะครับก็คืออยู่ตรงกลางหมดนะครับ เดี๋ยวผมลดวอลุ่มนิดหนึ่งนะครับ โอ้โทษทีนะครับลืมปิดไมค์เมื่อกี้เอาใหม่ ใช้ pick หนาหน่อย นะครับเมื่อกี้เป็นเสียงปิกอัพอย่างเดียวล้วนๆผมปรับแฟลตหมดนะครับคราวนี้ผมจะลองปรับ sound ให้มัน ตามใจฉันดูนะครับเพราะว่า เราต้องแฟร์ๆนะครับลองกีตาร์นี้ปรับแฟลตหมดนะครับ เวลาท่านไปเทียบกับตัวอื่นที่ผมลองให้ดูก็จะได้เห็นจะชัดว่า sound มันต่างมาจาก การเข้ามิกเซอร์อันเดียวกัน ปรับ volume ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันที่สุดนะครับแล้วก็ ส่วน preamp นะครับ EQ เนี่ยผมปรับแฟลตหมดเลย volume ก็ไว้ตรงกลางนะครับความดังของ gain กับ volume ที่มิกเซอร์ก็ อยู่ในระดับ ใกล้เคียงกันของแต่ละตัวนะครับ คราวนี้ปิดไมค์แล้วผมจะลองแต่ง EQ เล่นดูบ้างนะครับ โอ้ปรับดีๆแล้วเล่นเพลินเลยนะครับ อันนี้ผมจากแฟลตผมก็ปรับเป็นอย่างนี้ นะครับดันเสียงแหลมเสียงเบสขึ้นนิดหน่อยนะครับแล้วก็ ดัน volume ของ EQ ขึ้นนะครับ นี่มันกลับหัวนะ ทางผมมันจะตรงนี้เป็นแหลมมันจะต้องขึ้นสุด ตัวนี้ volume นะครับขึ้นนิดนึงนะครับ เสียงสว่างมันก็เปิดแต่ถ้าปรับแฟลตหมดเนี่ย มันก็จะกลับมาเป็นโทนนุ่มๆเหมือนเมื่อกี้เดิม นะครับก็ถือว่าทำให้เราปรับได้กว้างดีนะครับ นะครับก็ถือเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งที่ดีนะครับกีตาร์สวยนะครับอยากได้ทุกตัวเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวสุดท้ายลองฟังทั้งเสียงใหม่แล้วก็ เสียง ปิกอัพรวมกันนะครับหยุดพูดเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวผมลดวอลุ่มทั้งสองอันนิดหนึ่งนะครับแล้วก็จะ ตีคอร์ด นะครับเล่นแล้วเพลินเลยนะครับกีตาร์เสียงดีนะครับเนี่ย Takamine นะครับ ดูชื่อรุ่นอีกทีครับ <laughs> ไม่ได้จดไว้ FP450SMSB นะครับที่ เนี่ยนะครับตัวนี้สวยนะครับให้ดูอีกที Takamine นะครับสี sunburn นะครับ สวยเลยนะครับ ถ้าจะตีก็ติดเรื่อง touching นิดนึงนะครับเพราะมันอาจจะไม่ได้ตั้งให้เป็นลักษณะของ สไตล์ถูกใจเรานะครับก็ไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับขอให้ทุกท่านมีความสุข ในการเล่นกีตาร์นะครับสวัสดีครับ